การเป็น Kitty ซากุระ Channel เสนอตอนพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน Ep ที่สาม ละครเรื่องนี้เหมาะสำหรับอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง การออกมาแล้วเอ๊ะ อะไรอะอะไรเปียกๆอยู่ที่ อยู่ที่กางเกงใน โอ้ยแย่แล้ว อะไรที่เปียกเปียก เป็นไหลเหรอ โอ้ยต้องโทรบอกลาลาประจำเดือนคุณครูแล้วต้องบอกลาป่วย สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้าเด็กจ้าแจ๊ดอะไรเหรอจ๊ะ วันนี้หนูขอลาโรงเรียนหน่อยได้ไหมคะ อะไรหรอว่ามาลาป่วยใช่ไหมมาเออน่าจะใช่นะคะ ประจำเดือนหนูไหลค่ะ ฮะ ประจำเดือนไหล โอ้โหมีประจำเดือนเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ หนูมีประจำเดือนไหลค่ะ ท่วมกางเกงเลยค่ะ หนูว่าแล้วว่าอะไรเปียกๆอยู่ที่กางเกง เกงในอ่ะ โอ้โอเคโอเคจ้าจ้าจ้าโอเคครูขอครูจะต้องลาโรงเรียนนะต้องครูจะบอกครูใหญ่ให้ ค่ะคุณครู ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหจะเอายังไงดีเนี่ยโอ้โห เอาผ้าดีกว่า โอเคโอเค เช็ดเช็ดเช็ดประจำเดือนมาแล้วเนี่ย คุณครูค่ะครูใหญ่สวัสดีค่ะคุณใหญ่นี่ใช่ครูใหญ่ ครูครูใหญ่ไม่พูดค่ะ
ไอ้จอมีอะไร
อ๋อ วันนี้ครู วันนี้แจนมามาลาป่วยเพราะว่ามีประจำเดือนไหลค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ได้ไงอ่ะ
นี่
โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ซื้อผ้าอนามัย
ฝากพระมามาห้าอนามัยให้แจด้วย
ไม่ได้อะค่ะเพราะว่า เพราะหนูไม่มีเวลาว่างเลย ขอดูก่อนนะคะครูใหญ่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
แต่แล้วไม่นะ ต้องหาแล้วไม่ใช่เป็นแฟนฉัน เจ้าพวกเธอ นี่เธออยากตายใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะมันหนูฉันไม่อยากตาย ต้องเจอมนต์ของฉันแล้ว โอ้มานะสบาเราเพียง โอ้ย ว้าย กายแล้ว เป็นคุณครูประจำชั้นของของแจนใช่ไหม เออใช่ค่ะ แจนบอก แจนบอก อุ้ย ใครหน้าคุ้นคุ้น เฮ้ยนี่มันราชาทายาทอสูรนี่ ตายดีดีกว่า นั้นนักเรียนคนนี้ตั้งหากที่เป็นคนทำผมจับผิดคน นี่ ลองเสกมนต์ให้ฉันดูสิโอบดาบดาบดาเพียง อุ้ย ทำไมไม่เป็นอะไรล่ะครับครู ตัวนี้เข้าสิงเหรอ เอ็กเธอโกหกเธอเป็นราชาทายาทอสูรโกหกแน่นอนที่เป็นมนุษย์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่ได้ครับผมไม่ใช่ ทีนี้เด็กหญิงคนนี้ก็จะได้เหยื่อแล้วอ่ะสินะ
ความคิดของฉัน
คน
นี่นะ
ตาย เธอเธอจะต้องตายแล้วแน่ๆตายคาเก้าอี้เลยดีนะที่ฉันน่ะแต่งตัวเป็นเป็นเป็นคนเป็นมนุษย์นักเรียนอ่ะ ตอนนี้ทำฉันหกล้มไปแล้วก็จะกลายเป็นสีแดงเหมือนประจำเดือนของสาวๆซึ่งมาเอออ่ะอ่ะอ่ะช่วยได้ครับ บ้านของฉันอยู่นี่ โอเค อีเธอโดนเข้าสิงแล้วเหรอ ใช่ราชาทายาทอสูรที่ปลอมตัวเป็นนักเรียน เฮ้ยราชาทายาทอสูร คุณซื้อผ้าอนามัยให้เขาแล้ว บ๊ายบายครับคุณครูผมครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้า วันนี้ครูขอพักบ้างเถอะ วันนี้จะมา จะมาแจ้งข่าวสารน่ะ ครูจะต้องมาหยุดสอนสอนนักเรียนก่อน ครูจะต้องมาดูแลหนู ขอบคุณนะคะคุณครู เออ ทำไมมันน่าคุ้นจังเลยอะค่ะ นี่ครูประจำชั้นหนูไง ไม่รู้จักหรอ ครู อุ้ย นี่มันครู ครูครูวรดาเหรอ ผิดจ้ะ ครูระดาใช่ไหม ใช่ ใช่ครูโบไง สอนภาษาสอนภาษาอังกฤษกับกับหน้าที่พลเมืองไง เฮ้ยจำได้ขอบคุณนะคะ นะคะ แล้วเราจะมาแจ้งข่าวอะไรคะ วันวันนี้ราชาทายาทศูนย์ปลอมตัวมาเป็นเด็กนักเรียนน่ะ เฮ้ย เรื่องเลยเหรอ ใช่ ในในคลาส ในคลาสเรียนของหนูเลย จริงสิ คนนี้เล่าไปอ่ะ อ๋อ จำได้แล้วค่ะ หนูต้องออกไปปราบ คุณครู อันตรายนะห้องของเขาอ่ะมันอยู่ข้าง อยู่ภูเขากับภูเขาไฟระเบิด มันอันตราย อย่าไปเหอะลูก ไม่ได้ค่ะ หนูจะต้องไปกำจัดมัน เพราะว่า เพราะว่าเขาเขาใจร้ายมาก ทำร้ายแฟนของฉัน
ตอนนี้ Ep สามก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว Ep สี่กำลังจะมาแล้ว